แล้วก็นี่เลยค่ะ ผนังเนี่ยเป็นผนังกระจกเงานะคะ กระจกทองหุ้มกรอบอลูมิเนียมค่ะทำเป็นโต๊ะทำงานก็ได้นะคะ ที่มีขนาดแล้วก็ฟังก์ชันใช้งานเนี่ยที่มีความเข้ากันมากๆเลยนี่นะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับการรีวิวผลงานการตกแต่งจริงของคอนโด One Nine Five กันใน อี พี ที่ สอง ค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ ห้องที่แจนจะพาทุกคนไปชมเนี่ยจะเป็นการตกแต่งสไตล์ Modern Luxury ค่ะ ซึ่งเหมาะกับไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตในเมืองมากๆเลย ซึ่งห้องเนี่ยจะตกแต่งออกมาสวยขนาดไหน เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ค่ะในตอนนี้นะคะเราก็ยังคงอยู่กันที่โครงการ One Nine Five นะคะ ซึ่งห้องที่แจนจะพาไปชมเนี่ยจะเป็นห้องขนาดที่เล็กลงมาหน่อย อยู่ที่ขนาด ห้าสิบห้า ตารางเมตรค่ะ แต่ยังเป็นห้องที่เป็นแบบ สอง ห้องนอนอยู่นะคะ เดี๋ยวเราตามมาชมข้างในกันเลยค่ะ พอเข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะเจอกับโซนรับประทานอาหารค่ะ จะเป็นโต๊ะกินข้าวที่สามารถนั่งได้ สี่ คนนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะจะเพิ่มความหรูหราเข้าไปก็คือนี่เลย เรามีโคมไฟนะคะ ที่เป็นโคมไฟแขวนเพดานค่ะ เพิ่มความหรูหราความแกรนนะคะ ให้กับโซนรับประทานอาหารของเรา และห้องนี้นะคะ อย่างที่เห็นเราก็จะดีไซน์ตกแต่งนะคะ ให้เป็นแบบ luxury ผสมกับความโมเดิร์นค่ะเดี๋ยวเรามาชมด้านในนะคะ จะเป็นส่วนของห้องนั่งเล่นนะคะ ที่ประดับไปด้วยโซฟาขนาดใหญ่นะคะ เป็นโซฟาเข้ามุม แล้วก็นี่เลยค่ะ ผนังเนี่ยเป็นผนังกระจกเงานะคะ กระจกทองหุ้มกรอบอลูมิเนียมค่ะ มีความสวยงาม แล้วก็ทำให้ห้องเนี่ยดูกว้างขึ้นอีกด้วยค่ะ และโซนนี้นะคะก็จะเป็นส่วนของ Home Entertainment ที่ลูกค้าเนี่ยสามารถวางทีวีนะคะ ทั้งบนชั้นวาง หรือว่าจะติดกับผนังตรงนี้ก็ได้เช่นกันค่ะ และตรงนี้เราก็จะมีลูกเล่นนะคะ ที่เป็นในส่วนของ ไฟ แอล อี ดี นะคะ ที่สามารถเปิดปิดตรงนี้ได้เช่นกันค่ะ ซึ่งมีความสวยงามนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่ามีความ Luxury แล้วก็ผสมกับความโมเดิร์นมากๆเลยล่ะค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวแจนจะพาไปชมห้องนอนกันดีกว่านะคะ ในห้องนี้นะคะจะเป็นห้องนอนเล็กค่ะ ซึ่งสามารถวางเตียงนะคะ ในขนาด สามจุดห้า ฟุตได้ค่ะ และเตียงของเรานะคะนี่เลยยังเพิ่มฟังก์ชันการจัดเก็บนะคะ สามารถเก็บของได้ในลิ้นชักใต้เตียงนี้ด้วยนะคะ นี่เลย และตรงนี้ค่ะก็ยังเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ ที่ทางโครงการเนี่ยเขา built-in มาให้ ก็จะอยู่โซนนี้เลยนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ และห้องด้านในนะคะ ก็จะเป็นห้องนอนที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมา และห้องนี้นะคะก็มีห้องน้ำในตัวด้วย จะอยู่ฝั่งนี้นะคะ นี่คือห้องนอนขนาดใหญ่ค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ ที่มีบานเปิดเนี่ยสามบานขนาดใหญ่เลยนะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็น built-in จากโครงการเลยนะคะ และฝั่งนี้ค่ะเราก็เลยมีการเสริมนะคะ ในส่วนของโต๊ะเครื่องแป้งค่ะ หรือว่าจะทำเป็นโต๊ะทำงานก็ได้นะคะ ที่มีขนาดแล้วก็ฟังก์ชันใช้งานเนี่ยที่มีความเข้ากันมากๆเลยนี่นะคะ และเตียงค่ะก็จะเป็นเตียงขนาด ห้า ฟุตนะ ซึ่งฟังก์ชันการใช้งานของเขาก็จะมีพื้นที่เก็บของเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ดู จะเป็นลิ้นชักนะคะ ใต้เตียง สองช่องตรงนี้นะคะ แถมด้านหน้าก็ยังจะมีช่องเก็บของอีกด้วย นี่เลย เป็นพื้นที่จัดเก็บที่คุ้มค่ามากๆนะคะ แถมยังมีชุด Home Entertainment อีกชุดหนึ่งในห้องนอนด้วยนะคะ เผื่อใครที่ชอบในการนอนดูหนัง หรือว่าอยากจะนอนดู Netflix เนี่ยก็สามารถนอนดูในห้องนอนได้เลย แต่ถ้าลูกค้าคนไหนไม่อยากจะมีทีวีในห้อง อยากจะเปลี่ยนโซนนี้เนี่ยเป็นโซนเก็บของก็สามารถ built in นะคะ ตู้เก็บของได้ ก็จะทำให้เพิ่มพื้นที่การใช้สอยเนี่ยนะคะ ได้อย่างคุ้มค่าเลยละค่ะ สำหรับโครงการ One Nine Five ของเรานะคะ นอกจากเขาจะจัดแบ่งพื้นที่การใช้สอยในห้องได้อย่างคุ้มค่าแล้ว พื้นที่ส่วนกลางเนี่ยก็ไม่น้อยหน้า ใครเห็นเนี่ยเป็นต้องว้าวเลย เพราะว่าเขานะคะมีทั้ง Sky Lounge นะคะอยู่ที่ชั้น หกสิบเอ็ด ซึ่งชั้นนี้เนี่ยเป็นชั้นที่สูงที่สุดในย่านนี้เลยนะคะ รวมถึงมีห้องประชุม ห้องหนังสือนะคะ แล้วก็สระว่ายน้ำที่มีความยาวถึง หนึ่งร้อย เมตรเลยล่ะค่ะ รวมถึงห้อง Golf Simulator และห้อง Play Pool นะคะ ที่ใครๆที่สนใจอยากจะมา hang out กับเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถมาใช้บริการในห้องนี้ได้ และก็จะมีห้องของ Kids Zone ซึ่งเด็กๆเนี่ยก็สามารถมาเล่นกันที่ห้องนี้ได้เหมือนกันนะคะ ค่ะ และสำหรับโครงการ One Nine Five ของเรานะคะ ก็ไม่ได้มีขนาดห้องแต่เพียงห้องเดียวนะคะ เดี๋ยว อี พี หน้าเราจะพาไปชมห้องขนาดไหน แล้วก็ดีไซน์เป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวรอติดตามชมใน อี พี ต่อไปได้เลยค่ะ
หากใครที่สนใจหรือกำลังมองหาผู้ช่วยในการตกแต่งคอนโด ก็สามารถแวะเข้ามาปรึกษาพูดคุยกับเราได้ที่ Condo Solution ทุกสาขา หรือจะผ่านช่องทางออนไลน์ด้านบนนี้ ก็สามารถทักมาได้เช่นกันค่ะ